สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอาละค่ะเราก็มาดูดวงกันนะคะว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราก็มาดูกันเลยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะต้องบอกเลยว่าการงานของคนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ย ในท่านที่เป็นเจ้าของกิจการน่ะจะรู้สึกเลยว่าแบบว่าช่วงนี้งานเนี่ยจะมีความยุ่งยากนะคะแล้วก็ไม่ก้าวหน้าอะไรเลยนะคะคือดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะในสถานการณ์ของการงานของท่านที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะเขาก็จะพูดว่าทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากแล้วก็ อาจจะต้อง วางแผนล่วงหน้าน่ะเวลาทำอะไรเป็นเพราะว่า มันขึ้นบอกงานมันมีปัญหาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือ ในหน้าไพ่มันขึ้นว่าในคนราศีเมถุนน่ะ ทั้งที่ดูเหมือนสถานการณ์มันแย่อย่างเงี้ยแต่ในดวงมันขึ้นบอกว่าช่วงนี้มันกลับกลายเป็นว่า เป็นช่วงระยะเวลาที่ถ้าเกิดคุณคิดงานได้หรือทำอะไรได้ช่วงนี้มันจะกลายเป็นว่าคุณจะชิงการตลาดแล้วพอหลังสถานการณ์โรคระบาดจบเนี่ยกลายเป็นว่าการงานเนี่ยจะมีความก้าวหน้าเยอะนะก็กลายเป็นว่าดีเลยดังนั้นท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนกันนิดนึงนะคะว่าจะยังไงเป็นเพราะว่าในดวงมันขึ้นมันบอกว่า กลายเป็นว่าช่วงนี้คุณสามารถแย่งตลาดได้นะคะแย่งตลาดแย่งกลุ่มลูกค้าในท้องตลาดได้ดังนั้นก็ต้องคิดดูว่าจะทำยังไงแต่ถ้าเกิดถามว่าการเงินเป็นยังไงมันขึ้นมันบอกแน่นอนว่าลาภผลการเงินเนี่ยยังมีมาอยู่ แต่อาจจะยังมีมาไม่เยอะแต่ก็ยังถือว่ามีเข้ามาแล้วกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะคะดังนั้นก็ทำอะไรก็เขาเรียกว่า take care กลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเอาไว้ก่อนว่ากันง่ายๆนะคะ ทีนี้ท่านที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากอย่างมากทีเดียวกับเจ้านายเป็นเพราะว่ามันขึ้นว่าเจ้านายเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเจ้านายจะ เหมือนกับ เอาผลประโยชน์จากคุณหรือว่าเทคผลประโยชน์จากเราค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องใช้ความอดทนเยอะ มีความรู้สึกว่าอยากลาออกก็ทำไม่ได้ช่วงนี้เนี่ยอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่าคือแบบถ้าเกิดคิดว่าจะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้นี่อยู่นิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าลาออกไปทำธุรกิจตอนนี้ มันจะเจ๊งได้นะคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยู่นิ่งๆก่อน ทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย ในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าในคนราศีเมถุนจะคิดงานออกแล้วก็แบบเหมือนกับมีไอเดียในเรื่องของงานดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการลงทุนไปในงาน ทีนี้ถามว่าลงทุนไปแล้วได้เงินกลับมาไหมได้ แต่มันยังได้มาไม่เยอะไงดังนั้นคนราศีเมถุนจะทำอะไรต้องดูสายป่านตัวเองไว้นิดนึงนะคะคือในนี้มันขึ้นว่าสมมุติว่าลง100ในช่วงแรกเลยเนี่ยคุณอาจจะมี feedback ว่าได้เงินกลับคืนมาเลยเต็มที่เลยคือมา 50% หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะทยอยทยอยเข้าซึ่งอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเครียดได้ว่าเงินมันมาช้ากว่าที่คิดเอาไว้อะไรประมาณนั้นคือโดยรวมๆนะ อาจจะกล่าวได้ว่าคนราศีเมถุนน่ะถ้าดูในรูปแบบนี้จะถือว่าดวงอ่ะดูว่าเครียดน้อยกว่าคนราศีเมษแล้วก็ราศีพฤกษ์นะคะแต่ก็อย่างที่บอก แต่ก็ยังมีความเครียดอยู่เป็นเพราะว่า ตัวเองเห็นงานแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันสามารถทำได้เพียงแต่ว่ามันขึ้นบอกเวลาทำอะไรเนี่ยทำได้ช้าแล้วก็งานมันก็จะมีความยุ่งยากสถานการณ์อะไรต่างๆก็ต้องวางแผนกันไว้ก่อนว่าเผื่อมันจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดและอีกอย่างนึงนะคะอย่าไปลอกเลียนแบบงานใครเขาเป็นเพราะว่ามันขึ้นบอกว่าเดี๋ยวจะเจ๊งได้ดังนั้นทำต้องเป็นสไตล์ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เอาทีนี้เรามาต่อในเรื่องของความรักในคนโสดนะคะไพ่ขึ้นบอกว่า คุณจะจุกจิกในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกคู่ซึ่งตรงนี้ก็เราก็ไม่ได้ถือว่าผิดอะไรนะคะคือหน้าไพ่มันขึ้นแบบคล้ายๆกับว่าไหนๆเราก็โสดมานานแล้วถ้าเลือกก็พยายามเลือกเจอคนที่มันดีๆไปเลยดังนั้นในกลายเป็นในเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าคนในราศีเมถุนนะคะก็ อาจจะเลือกคู่ช้าเลือกคู่นานหน่อยประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดคนที่เข้ามาในปีนี้มันแปลได้สองแบบ ถ้าคนที่เข้ามาในปีนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวคบซ้อน มันก็จะกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีความอ่อนแอเยอะคือหมายถึงแบบเป็นคนลังเลไม่แน่ไม่นอนจะสรุปว่าชอบเราหรือไม่ชอบเราก็สรุปไม่ได้ทำให้เราปวดเศียรเวียนเกล้าประมาณนั้นเป็นไปได้สองแบบนะคะว่าจะมีเป็นในลักษณะแบบที่บอกอะถ้าไม่ใช่รักซ้อนก็เป็นคนแบบว่าเขายังสรุปตัวเองไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่อะไรประมาณนั้น เอาทีนี้ถ้าเกิดในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องการเงินไว้นิดหนึ่งเป็นเพราะว่าสุขภาพร่างกายของคนรักเนี่ย อาจจะอ่อนแอได้ทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกแบบว่า รู้สึกเหน็ดเหนื่อยว่าง่าย รู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจที่แบบ มาป่วยในช่วงระยะเวลานี้อะไรประมาณนี้แต่ก็ดูแลกันไปนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าบ่นคนรักมากเกินไปเดี๋ยวมันจะยิ่งทะเลาะกันรุนแรง ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ขึ้นบอกว่าในคนที่เกิดในราศีเมถุนน่ะถ้าเรื่องสุขภาพก็คือ เดี๋ยวจะมีตัวร้อนได้นะคะเนื่องจากการดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำให้มากๆหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องข้อกระดูกอันนี้ก็ต้องระมัดระวังออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะก็จะทำให้แบบสุขภาพ โอเคได้ ส่วนในเกี่ยวกับการที่ว่าจะเสริมดวงเนี่ยแก้เคล็ดเสริมดวงในตรงจุดเนี้ยถ้าในเดือนเมษายนเนี้ยในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าคนราศีเมถุนเนี่ยอาจจะต้องนั่งสมาธินิดนึงแล้วก็แผ่บุญไปให้กับ บรรพบุรุษตัวเองอย่างนี้ก็ได้ หรือ เป็นในลักษณะของตรงที่เขาเรียกว่าแผ่เมตตาไปทั่วๆก็ได้แต่เน้นว่าคนราศีเมถุนต้องทำสม่ำเสมอ เป็นเพราะว่าในหน้าไพ่มันขึ้นว่าคนราศีเมถุนนะช่วงนี้จะทำอะไรแบบไม่สม่ำเสมอนะคะดังนั้นถ้าจะเสริมดวงตัวเองเพื่อให้ตัวเองไปได้ด้วยดีเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องแบบสม่ำเสมอนิดนึงนะคะก็จะทำให้ผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดีก็ขอให้เราผ่านไปด้วยกันนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ